มึงมาหยังบักกันเลย
สูหมอดจากรถเลยลงจากรถซะก่อน
แปดที่กัน
โอ้ไม่ติดอ่ะ
ฮะ
เขาผมกูแหลด
ห่วย
โอ้จอดก็จอดอยู่แหลดด้วยคนเฮา
อู้ปึกเนาะมึงเนาะ
อืมไปเขาเขา
มึงมานั่งหยังอยู่นี่นะ
มานั่งเบิ่งธุรกิจที่พ่อกูสร้างไว้หั้นแหล้วเนาะ
ใช้ธุรกิจที่พ่อมึงสร้างไว้นะ เอามาเบิ่งมึงดู
อันนี้ธุรกิจพ่อกู ปลูกต้นไม้ตายอยู่กลางน้ำ อันนี้ เบิ่งกว่าหั่น
ธุรกิจพ่อมึงไงเนาะมันบ่แม่นนะ อืม มาเบิ่งซอยกูด้วย
เฮ้
มันแม่นอยู่บ่ธุรกิจนี่
มันบ่อปลาเด้นี่
ฮะ
ธุรกิจบ่อปลา
กูว่าบ่อน้ำกูว่า
ไปกูสิพาไปเบิ่ง
ไป
มึงก็ลงจากรถดิตี้เลย
ที่พ่อมึงสร้างไว้นะ
เด้ บ่
บ่หยังนี่ จับมึงดูมันจับได้อยู่บ่
นี่นะเบิ่งจับไปเบิ่ง นี่
มัน
เนี่ย
ธุรกิจอีหยังจับแล้วหลุดออกจากมือนี่นะ
จับได้ ธุรกิจปีสังกัน
ว่าธุรกิจหมื่น
ธุรกิจหมื่น
เออ
แม่นธุรธุรกิจล่มละลายบ่
ธุรกิจหมื่น
หมื่นปีเห็นที่
บ่แม่น
หมื่นยังไง
หมื่นลบ
โอ้ยกูว่าแล้ว ลุกขึ้นไปครับ
ไป
อะไรมันเขียนมันแค้นยังในข้อนะเฮ้ย
นี่นะ
อืม
ห่วยอันมึงหนึ่งเขากูมือหั่นเด้
อ่าหลวงพ่อไพ่บ่
เออหลวงพ่อไผ่อันนี้
มันกันปีสังเนี่ย
กันยังแหละ
อืมจัก กันผีก็บ่แม่น
กูหูแล้วกันยังนี่นะ
กันยังไง
ของกูมักแฮะ
ไป
มักแฮะ
แม่เบิ่งธุรกิจพอกูก่อน
ได้ว่าสิมื้อนะ
โอ้ยนั่งส้มเบิ่งธุรกิจพอกูก่อนนะ
มาว่าไกลๆเนาะ
โอ้โหธุรกิจพอกูมันน้อยๆแล้วสุดใจกูแสงตา
นี่บ่ธุรกิจพอมึงน่ะ
เออ
กูอย่าบอกเลยนะ
พอหยัง
บักเตกะขี้โม่แท้ ธุรกิจอีหยังสิมาอยู่นี่นี่นั่น นี่มันน้องน้ำน้องปลา
แม่นบ่
เอ้า ธุรกิจน้องปลาเนาะ
นี่กูแจ้งพ่อกูจับชูหัน
อ้าวพอมึงเป็นหยังเฮ้ย
พ่อกูเป็นนายกตำรวจ
บ่
โอ้ภาษาตำ
อย่าแล้วพอกูเป็นนายกคือกัน
นายกหยัง
ยกเสา
พ่อกูเป็นนายกปูน
สุยวายสู้สองคนนะ
ฮู้
พอบักนี้เป็นนายกหยัง
ยกปูน
บักนี้เด้
ยกเสา
โอ้พอกูเป็นมาเลย
โอ้ ไปไปเมื่อเมื่อมีแต่หัวขี้หมูใส่กันเนี่ยอู้
โอ้ละโอ้พอกี่โมงไงเอ้ยเออ
ขี้โม่ใหญ่ชูเอ้ ย
ผู้นี้หนี้แม่ขี้หมูใหญ่ตายเถอะวะ
เมื่อดอก